ชมวิว ที่จันหอมครับที่เขื่อนลำตะคอง โอ้อากาศเย็นสบายมากครับเย็นสบาย ท้องฟ้าก็สวยงามมากครับ สวยมากครับ มาไกลหน่อยครับวันนี้ ตรงนั้นจะเป็นลำตะคองนะครับเขื่อนเป็นสันเขา ที่มองจากด้านบนที่ จันงามเมาน์เทนนะครับ เขื่อนลำตะคอง ที่เป็นสระว่ายน้ำ กระทบขอบฟ้า ลมดีมากครับลมแรงมากครับ อยู่บนเขาฮะ ท้องฟ้าสวยงาม ลมเย็นสบายครับดู น้ำ มุมจากที่สูงนะ เขาที่เขื่อนลำตะคอง ทะเลบนเขา ลมแรงมากครับอยู่บนเขาครับ กระทบกับท้องฟ้าแม่น้ำ เหมือนทะเลบนเขา ที่จันงาม บรรยากาศครับบรรยากาศ สวยงามมากครับ เป็นสันเขื่อนลำตะคอง จะมีทางรถไฟตัดมาฝั่งเขานั้น จะมีรถไฟเข้ากรุงเทพ ต้นไม้เยอะครับต้นไม้ต้นที่สวย มีต้น หมากบกผมก็มาเจอที่นี่นะต้น สิ่งที่มาเที่ยวได้ไม่ไกลจากกรุงเทพ ดูบรรยากาศใกล้ๆ บนยอดสูง ลมแรง เย็นสบายครับ สันเขื่อนลำตะคอง จังหวัดนครราชสีมา ท้องฟ้าสวยงามครับท้องฟ้า บรรยากาศลมเย็นสบายครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ สวัสดีครับฝาก FC ติดตาม ด้วยนะครับ